กราบสวัสดีนะครับผมนะอยู่กับผมบุญเรืองสล็อตนะเจ้าเก่าเจ้าเดิมนะวันนี้เรามากับทุน540 บาทของเรานะกับเกม Fortune Ox หรือพี่วัวทองของเรานะ พี่วัวทองของเรานะวันนี้จะมาโชว์ขาหักให้เราเห็นกันได้หรือเปล่ามาไปที่ bet 10 บาทกันดีกว่ามาจังหวะนี้มาแล้ว ไป เฮ้ยโอ้โหไปปิดเทอร์โบก็ว่าอยู่ทำไมมันช้าๆมา ไหลไปดีมาไหลไปดีมา ไหลเกลือดิฮะไหลเป็นเกลือเลยโอ้โหไม่แตกเลยก็โหคือมาก็ส้มเลยอุ้ยทองอู้ทองสวยจังวะมา ไปดีมาไปดีมาไปดีมาไปดี เฮ้ยเอาจริงดิโอ้โห bet 10 บาททำไมเหงาขนาดนี้วะ อุ้ยโอ้โห บนเหงาหน่อยไม่ได้เลยโอ้โห เจ้าประคุณลุนช่องโอ้โหมา300 บาทก็ยังดี บ่นเหงานิดเหงาหน่อยไม่ได้เนี่ยนะจะใส่กันอย่างเดียวเลยโอ้โหแม่จะคุณอู้ทอง ไอ้ห่าเอ้ยทำไมวะ อยากได้ทองแบบเต็มหน้าแบบ จังๆสักทีน่ะ แบบทองคูณ10น่ะอยากได้นะเล่นมาไม่เคยได้เลยโอ้โห มีแต่เกือบนะหาขาดตัวเดียว2ตัวไงโอ้โห เพื่ออะไร เฮ้ย เอากระโดดเฉยเลยโอ้โหมาเร็วว่ะโอ้ยวันนี้มาเร็วว่ะอะไรของมันวะมาดิจังหวะนี้ไม่เอาส้มกันแล้วกันนะบ้าหรือเปล่า มาไอ้นี่ก็ได้ไอ้นี่ก็ได้ไอ้นี่ก็ได้ไอ้นี่ก็โอ้โห เอ้ย โอ้โหกองเดียวนี่นะ โอ้โห ดู ไอ้ห่าเอ้ยเราดูก็เกลือยาวเลยทีนี้ เงียบเหงาโอ้โหมา ไป ไปเร็วนิดนึงนะจังหวะนี้ถุง ขาด2ตัว ให้คูณ10น่าจะสวยอู้ดูควายโอ้โหทองวายทำไม ขยับขึ้นมาอีกนิดหนึ่งก็ได้นะไอ้ชายโอ้โห ทองเมื่อกี้น่ะ ทำไมกันทำไมกัน มาพี่แดง ช่วงนี้ใกล้จะปีใหม่แล้วนะไม่รู้ โอ้โหพี่วัวเขาจะแจกเราหรือเปล่านะโอ้โหดูจะแจกแต่เกลือหรือว่าจังหวะนี้เขา เฮ้ย โอ้โหมึงหลอกกูไอ้ห่าเอ้ยไม่เลี้ยวตีแม่งไอ้สัตว์โอ้โหหูคุย โอ้โห โอ้แต่ วันนี้ปั่นดูเงียบๆว่ะอะไรของมันวะ โอ้โหดูโอ้ยแดงแต่เงียบจริง โอ้ไม่มีสกิดไม่มีอะไรเลยขนาดประทัดลูกรักยังไม่มาเลยโอ้โหเว้ยอ้าวเนี่ยพูดถึงก็มา แต่ว่า มาน้อยว่ะเฮ้ยโอ้โห วันอะไรของกูวะเนี่ย เล่นผิดเวลาหรือเปล่าว่าปกติก็ไม่ค่อยเล่นตอนกลางวันนี่หว่า วันนี้ มาเล่นตอนกลางวัน เอ้ย โอ้โหไม่กระโดดก็ยังให้อยู่โอเค ก็ดีกว่ากระโดดแล้วให้อันเดียวเหมือนเมื่อกี้นะโอ้โหห่าเอ้ย มาประทัดลูกรัก จะเป็นลูกรักของเราหรือเปล่ายังส้มยังเป็นลูกรักของเรานะทั้งวันนี้ยังไม่มีอะไรแตกใหญ่ๆให้หวือหวาส้มยังอยู่โอ้โห พ่อหนุ่มพ่อยอดชาย อยากได้ทองสักทีนะ ดูขาดตัวเดียวโอ้โหคูณ10นะตัวเดียวนะเมื่อกี้นะถ้าเข้านะโอ้โหคูณ10นะจะไปไหนเสียนะโอ้โห มันจะคูณ10ให้เราไหมวะถ้ามันเมื่อกี้เฮ้ยโอ้ มาว่ะมาว่ะยังมีมาปลอบใจเรื่อยๆอยู่ซองแดงมาอีกแล้ว อะไรก็ได้ที่ไม่เอาส้มกับประทัดอ่ะอันอื่นก็ได้มา โอ้ส้มกับประทัดรู้สึกมันจะขาดทุนเลยอ่ะ โอ้โหส้ม ไป นี่เราแช่เบ็ดนี้นานเกินไปหรือเปล่าจังหวะนี้ยังไม่มีอะไรให้เฮ้ย เฮ้ยหมุนนานแน่ ไม่ได้แดกกูหรอกมา มึงจะหมุนนานสักเท่าไหร่นะมึงก็ไม่ได้แดกกูหรอกมากูรู้ทันนะฮะ โอ้โห มาจังหวะนี้ยังไม่มีอะไรให้ดูเหงา โอ้โห ไอ้หนุ่มไอ้ยอดชายกระโดดสักนิดสักหน่อยไม่ได้ไหมล่ะ โอ้กดเอากดเอาแล้วเนี่ยโอ้ยห่าเอ้ยดู ไปอยู่ถูทองอู้ส้มอีกแล้ว โอ้โห ทำไมมันชอบมาขาดตัวเดียวอยู่เรื่อยวะ โอ้โหเอามาทีเดียวครบทุกตัว10ตัวเลยไม่ได้เหรอ มาคงมาขาดทีละตัว2ตัวอย่างเงี้ย ไอ้ห่าเอ้ย มาแล้วก็เหมือนจะ ใหญ่รู้บ้านมึงอยู่ไหนอู้ทอง ทองกับวายทำไมมันไม่อยู่ใกล้กันวะ เพราะว่าอากาศหนาวแต่หัวกูนี่เริ่มร้อนละเริ่มร้อนแล้วจังหวะนี้หัวกูเริ่มร้อนละ เฮ้ย มาดิมา มาดิมากระโดดขึ้นมาเฉยเลยนะจังหวะนี้ ไม่เอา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 ประทัดอะกูไม่เอา มาดอกแรกก็จะมาเอาประทัดมาล่อกันซะละโอ้โหฮ่า แล้วโอ้โห ทำไมไม่เป็นคูณ10วะ ดูโอ้โห ไปเปลี่ยนเบ็ด โอ้โห มา สักนิดสักหน่อยมาเริ่มฉุนละ ไอ้ห่าเอ้ย ถ้ามันเป็นคูณ10นะ โอ้โหพอเลยถอยเลยถ้าเป็นคูณ10พอเลย มันไม่เป็นคูณ10ให้กูอ่ะโอ้โห ไอ้ที่เอ้ยมาประทัดแล้วก็ โอ้โหวาย เก็บวายไปก่อนก็ได้อะเก็บวายไปก่อนก็ได้อะสูตรไหนไม่รู้เขาบอกว่าปั่นถ้าได้วายเยอะแล้วมันจะกระโดดดีกว่าเดิมว่าไม่เกี่ยวหรอกบทมันกระโดดก็กระโดดเลย บทมันไม่กระโดดก็ไม่กระโดดเลยนะไอ้ห่าเนี่ยโอ้โห มา นั่นเก็บก็ไปไว้นะแล้วชาติไหนมึงจะกระโดดให้กูดูทอง เป็นลูกรักเขาไม่ได้หรอคนทองลูกรักสักวันหนึ่งเงี้ยทองลูกรักสักวันหนึ่งโอ้โห โอ้โห เอออะ เอออะพอ โอ้โห เท่าไหร่เท่าไหร่ อยู่ที่เท่าไหร่ 1,200 โอเคโอ้โห ปั่นยากชิบหายเลยโอ้โหห่ากว่าจะเข้ากว่าจะมา โอ้โห เท่าไหร่วะทุน550กำไร1,100ก็โอเคโอ้โห พอดีกว่าโอ้โหมันปั่นยากอ่ะโอ้โหมันรู้มาเล่นผิดเวลาก็ไม่รู้ โอ้คนเรามันต้องมีเวลาประจำตัวเองหรือเปล่าวะ <laughs> หากใครชอบคลิปนี้นะหากใครชื่นชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับผม เจอกันใหม่คลิปหน้า โอ้โหต้องมีแก้มือไว้เนี่ยโอ้โหสวัสดีครับผม